ช่อง fongfa punika อีกแล้วนะครับผมวันนี้มาต่อใน อี พี ที่ สี่นะครับก็คือเรื่องกรรมตามสนองนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าปูพื้นให้ฟังก่อนนะครับ ก็คือมี คู่ พี่น้องอยู่สองคนนะครับมีชื่อ A กับชื่อ B นะครับเป็นพี่น้องกันนะครับเขาอยู่บ้านเดียวกันเขาเป็นพี่น้องกันนั่นก็ สองพี่น้องเนี่ยเป็น ตอนนี้เขาอายุประมาณนะตอนที่เราก็อายุประมาณสักสิบขวบก็เริ่มจะรู้เรื่องแล้วพูดอะไรก็ รู้เรื่องหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้ก็ แก สองคนเนี้ย เขาเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็เรียนเก่งมากแต่มีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือ นิสัยอย่างหนึ่งก็คือ ชอบฆ่าสัตว์ ชอบทำอะไรก็ได้ที่เบียดเบียนเกี่ยวกับสัตว์ทุกชนิดนะครับ เพราะว่า เขาน่าจะแบบว่ามี มีปมหรืออะไรสักอย่างนะครับสองคนพี่น้องเนี่ย A กับ B นะครับก็ เขาก็ได้ไปอยู่ที่ โรงเรียนอยู่โรงเรียนก็ปกตินะครับเป็นคนปกติเรียนเก่งปกติก็อยู่แถวหน้าของของห้องตลอดเพราะว่า ตั้งใจเรียนนะครับ ก็มันก็เริ่มจะอยู่มานานๆแล้วอยู่มาอยู่มานะครับเริ่มอยู่มาอยู่ไปอยู่มานานๆแล้วก็เกิดอาการแบบว่า อยากจะหาสิ่งใหม่นะครับอยากจะหาสิ่งใหม่ที่จะทำให้แบบว่า เกิด เกิดความ เขาเรียกว่า เกิดความแบบ ชาชาหิตใจอะไรสักอย่างนะครับคือแบบ สองคนนี้เขาจะมีนิสัยแบบไม่เหมือนใครนะครับผม นะครับเขา นิสัยของเขาเลยก็คือสองคนนี้เลยก็คือสองพี่น้องนี้จะชอบ เล่นกับพวกที่เป็นหมาเป็นแมวหรือเป็นอะไรสักอย่างประมาณนี้ครับที่เป็นสัตว์สี่ขาประมาณนี้เลยจะ เล่นและจะไปทรมานมันนะครับนะครับคือแบบว่าเห็นไม่ได้นะครับจะเข้าไปทรมานอย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ไปทรมานอย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้ แต่มันก็บังเอิญนะครับไป ได้มีคนนะครับมาเห็นว่าสองคนเนี้ยน้องเอกับน้องบีเนี่ยได้ทำร้ายสัตว์นะครับ เขาก็ได้แบบ ทำการนะครับ ไปบอกผู้ปกครองน้องเขานะครับบอกพ่อแม่น้องเขาว่าการทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ใช่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็ถูกต้องครับเพราะว่าเบียดเบียนคนอื่นไว้เยอะนะครับน้องคนนี้นะครับเบียดเบียนไว้เยอะเลยสองคนนะครับ นะครับแล้ว หลังบ้านของน้องเขาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับ จะเป็นแบบหลังบ้านจะมีแต่พวกกระโหลกอะไรแบบนี้นะครับ แบบสมมุติหมาตายที่ข้างถนนนะครับเขาก็จะเอามาแบบ กะโหลกหรือกระดูกหรือพูดง่ายๆคือสองคนนี้เขาแบบ แบบน่าจะเป็นโรคทางจิตอะไรสักอย่างตั้งแต่สิบขวบนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับก็วิ่งเล่นปกติไม่รู้เกิดนี้มาจากอะไรนะครับ สาเหตุไม่รู้มาจากอะไรนะครับ แต่ก็คนก็ค้นหากันเยอะนะครับ ทีนี้นะครับพอเขาก็อยู่ได้ไปก็อายุ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะน้อง A น้อง B ก็ทำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นห่วงกรรมโซ่กรรมให้ตามตัวนะครับก็ทำทุกอย่างเลย นะครับ แกก็อายุก็ผ่านไปสองสามปีสี่ปีก็ประมาณสักสิบสามสิบสี่นะครับ นะครับ น้องคนนี้นะครับ ครับเขาก็เขาก็ชอบเล่นแบบโรคจิตนะครับผม แบบ ไป โรคจิตใส่คน อื่นหรือว่าเพื่อนๆก็รู้กันหลายคนนะครับว่า เขาเป็นคนที่ นิสัยสองคนนี้แบบไม่ดีมากๆเลยนะครับแต่เป็นเด็กเรียนดีนี่แหละแต่เขาก็ ไม่แน่ใจว่าได้ทำการนั้นไปได้ยังไงนะครับ ก็ได้ไปด้านศึกษาใช่ไหมครับก็ได้ไปแล้วทีนี้ เขาก็แบบว่ามีการให้มันจะอยู่ติดชายทะเลนะครับส่วนมากที่ผมจะเล่าคือจะติดชายทะเลนะครับ มันก็จะแบบ ไปติดชายทะเลแล้วจะมี การตำฐานอะไรประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมนักศึกษาก็ให้รู้เกี่ยวกับว่าไปสถานที่สถานที่นี้คืออะไรประมาณนี้นั่งพักนะครับ นะครับแล้วอยู่ๆเขากำลังจะแบบลูกศึกค่ายมันจะกำลังจะกลับบ้านแล้วครับเขาก็เลยให้ ให้นะครับ ให้ เด็กทุกคนนะครับเล่นน้ำได้ สองคนนี้เขาก็ไปเล่นน้ำกันเพื่อนเขาก็ไปเล่นน้ำกันแต่สองคนนี้ในความทะนงตัวนะครับ แกได้ไปเล่นลึกเลยแกสูงสักสองคนสูงเท่ากันร้อยหกสิบกว่าได้คนเดินไปลึกเลย นะครับเดินไปลึกจน จมน้ำหายไปเลยทั้งคู่นะครับน่าจะแบบไปด้วยกันหรือก็ใครจมก่อนแล้วก็น่าจะไปช่วยดึงกันมานะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เออช่วยดึงกันมาก็ประมาณนี้เลยแล้วก็แกก็รู้สึกว่า จะแบบ ทีนี้คนก็แบบว่าคนก็เริ่มตามหาแล้วเหมือนเดิมนะครับแต่น้ำทะเลรอบนี้มันจะจมน้ำทะเลนะครับไปกันทั้งคู่เลยนะครับ ไปกันทั้งคู่เลยนะครับจมน้ำทะเลนะครับไปกันทั้งคู่เลย แต่ เราก็อยากจะคิดว่ามันคืออะไรนะครับก็คือมันแบบ แบบไม่ คือคนตามหากันเยอะแล้วนะครับตอนนี้มากันเยอะแล้วนะครับเพื่อช่วยตามหากันนะครับ ก็ได้ไปตามหากันนะครับ พอก็ น้ำทะเลมันจะมีมันจะมี ไว้ขึ้น ตรงกันนะครับคือแบบว่า ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุตินะครับ คือมันจะเป็นชั่วโมงนะครับส่วนมากน้ำน้ำทะเลเพราะมันจะมีอะไรสักอย่างอยู่ทำให้ลอยขึ้นมาเองนะครับแต่คนก็ช่วยกันหานะครับ ก็หาไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับก็เจอศพนะครับเจอศพคน เอ ก่อนคนพี่ก่อนนะครับที่เป็นแฝดพี่นะครับก็เจอนะครับ ทีนี้ก็เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาทีนี้เสียไปหนึ่งคนแล้วก็ ต้องทำใจนะครับเพราะพ่อแม่พอมากันเยอะแล้วก็ร้องแล้วเพราะว่า ถ้าหายไปหนึ่งคนแล้วอีกคนนึงก็ต้องหายแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ทิ้งกันนะครับอีกคนนึงก็ ขึ้นมาผ่านไปประมาณสักชั่วโมงได้ก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ คนก็ได้ทำการมา เพื่อ โยกใส่ แบบว่าเอาขึ้นบ่าเอาขึ้นหลังนะครับเพื่อเอาน้ำให้มันน้ำทะเลออกไปในจมูกในปากให้ให้หมดนะครับเพื่อเผื่อน้องจะมีปาฏิหาริย์นะครับแต่ก็ไม่มีครับ แล้วก็คนก็เสียใจเป็นข่าวดังเลยนะครับผมไม่บอกว่าที่ไหนนะครับเพราะเป็นข่าวจริงๆนะครับข่าวนี้ เป็นข่าวดังเลยนะครับก็ สองศพนะครับตายไปนะครับสองศพที่ ชายทะเลที่นี้นะครับก็สองศพนี้ก็ตายไปแต่ว่าทำไมผมต้อง ต้องตั้งชื่อว่า กรรมตามสนองกรรมตามทันนะครับ อี พี นี้เพราะว่าไปงานศพแล้วใช่ไหมครับ งานศพมันจะจัดอยู่ประมาณสามสี่ห้าวันนะผมจำไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับเขาก็จัดงานศพกัน พอเขาจัดงานศพเสร็จนะครับ มันอยู่ในช่วงวันแรกวันสองคนก็ไม่รู้ว่าเออน่าจะเด็กเด็กสองคนนี้น้องเอน้องเบียร์น่าจะเป็นกรรมของเขาที่ทำมานะครับ กรรมของเขาที่ได้กระทำมาจากชาติอื่นหรือชาติอะไรเขาก็สันนิษฐานกันไปมั่วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ พอนั้นเสร็จเขาก็แบบว่า แบบ ได้ไปที่บ้านทีนี้นะครับเพราะว่า อยู่แต่ในวัดไม่ได้ไปที่บ้านนะ ประมาณนี้นะครับอยู่ที่บ้าน อยู่อยู่อยู่ที่บ้านนะครับผมแล้วก็ ก็ได้ที่กรรมตามสนองเพราะว่า เด็กคนนี้นะครับตอน น้องเอน้องบีเขามีนิสัยชอบอะไรที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คือ ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับก่อนที่เขาจะไปไปทัศนศึกษานะครับ แกะลูกแมวที่บ้านนะครับได้เกิดไว้นะครับลูกแมวที่บ้าน ได้เกิดไว้สองตัว นะครับ สองตัวนะครับลูกแมวที่บ้านนะครับเป็นลูกแมวนะครับเกิดไว้ และสองคนนี้ก็เล่นพิเรนในความที่ชอบทำร้ายสัตว์อยู่แล้วชอบทารุณนะเล่นพิเรนในการเอา เอาแมวสองตัวนี้ที่กำลังเพิ่งเกิดนะครับเพิ่งคลอดเลยแมวนะครับ นะครับเพิ่งคลอดมาสดๆร้อนๆเลยได้เอาไปใส่ในขวดโหลนะครับเป็นขวดโหล ดองยาดองเหล้าประมาณนี้ครับเป็นขวดโหลนะครับแกได้เอาแมวยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้แล้วก็ไปทัศนศึกษานะครับ นะครับนั่นเลยครับถึงทำให้กรรมตามสนองนะครับ แกได้ทำกับแมวไว้แล้วก็กลับไปหาแกนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสองคนนี้ ก็เป็นที่เลื่องลือกันมากว่าเนี่ยกรรมมีจริงนะครับแต่ผมก็เชื่อว่ามีจริงนะครับเพราะชัดเจนเลยครับ ไปฆ่าตัดชีวิตเขาตอนเช้า พอ ตอนเย็นนะครับไปเล่นน้ำก็โดนเขาตัดชีวิตไปสองตัวก็แมวก็ตายสองอันนี้ก็ตายสองเหมือนกันนะครับก็ ประมาณนี้เลยครับกรรมตามสนองครับหรือกรรมตามทันนะครับผมก็ประมาณนี้เลย พอมาเล่าเพื่อความสนุกสนานนะครับความเพลิดเพลินนะครับอย่าไปคิดมากนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เฝ้าชมนะครับขอฝากติดตามช่อง fongfa punika ด้วยนะครับขอบคุณครับ